ฟ้าผ่ามะขาม เดี้ยงเลย <laughs> นี่เขาเรียกว่ามะขามโปร่งฟ้าคุณผู้ชม เป็นของดีของทนสิทธิ์อีกชนิดหนึ่ง แก้อาถรรพ์ต่างๆ จากใจแห่งช่องจอยจ้อยพุงกลมกลม โดนไปกิ่งนึงฟ้าไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ถ้าแรงนี่จะ ตายพลายนะ ต้นใหญ่ดีจริงๆคุณผู้ชมไหม แน่นอนมาก ถ้าเป็นกิ่งทางตะวันออกด้วยแจ้วเลย